อันนะครับ อันนี้จะมาสอนวิธีการลบไฟล์ขยะนะครับ Windows สิบ หรือว่า Windows แปด นะครับค่าจะคล้ายๆกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ไปที่ Start นะครับ แล้วก็ไปที่โหมด W นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็หาคำว่าตัวนี้นะครับ Recovery นะครับ ครั้งหนึ่งแล้วก็ติ๊กถูกนะครับ ก็กดโอเคครับ ก็ไปที่ Start ต่อนะครับ ไปหมวด W นะครับ หาคำว่า Wilcom นะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่สองนะครับ ตัวนี้นะครับ Revert นะครับ แล้วก็รอสักพักนะครับ ให้หน้าต่างมันขึ้นนะครับ ตัวนี้หน้าต่างจะขึ้นประมาณสี่ช่องนะครับ ก็ประมาณสี่ช่อง ให้เราติ๊กหมดเลยนะครับ อ่า นะครับ แค่นี้นะครับ วิธีการลบไฟล์ขยะนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ เราเข้าโปรแกรมแล้วก็ตั้งค่าจอนิดนึงนะครับ อ่า ขั้นตอนแรกนะครับ ไปที่พิเศษนะครับ ตั้งค่าอุปกรณ์นะครับ จอภาพค่านะครับ ด้านบนให้ใส่แปดสิบนะครับ ด้านล่างให้ใส่ห้าสิบนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ ตอนที่สองนะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้กดให้หมด สี่ นะครับ กดเรียบร้อยนะครับ คลิกขวาที่ A นะครับ
I
แล้วก็มาติ๊กแสดงภาพก่อนพิมพ์ด้วยนะครับ แล้วก็บันทึกนะครับ
จะโอน
ทุก Object นะครับ ก็กดโอเคครับ แล้วก็ทำการปิดเปิดโปรแกรมอีกครั้งนะครับ